แม่ชมเผยภาพลับเฉพาะที่ไม่มีใครเคยเห็นในวันเกิดน้องสายฟ้าพายุครบรอบ 4 ขวบ เผลอแป๊บเดียว สองแฝดขวัญใจมหาชน สายฟ้าพายุลูกชายของแม่ชมพู่อารยาก็อายุครบ 4 ขวบแล้วล่ะค่ะ โดยวันนี้มีภาพสุดน่าเอ็นดูสองแฝดกอดกันกลม พร้อมกับเค้กวันเกิดก้อนโต ด้านคุณแม่อย่างสาวชมพู่อารยาก็ได้เผยภาพเด็ดสุดน่ารักของน้องแฝดในวันครบรอบวันเกิด 1 ขวบที่ทำเอาแฟนๆอดที่จะยิ้มไปกับความน่าเอ็นดูไม่ได้ และงานนี้เสียงอวยพร Happy Birthday สายฟ้าพายุเลยดังลั่นไปทั่วโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะ สมกับเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาชาวไทยจริงๆเลย ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะหนุ่มน้อย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ